สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะ SpongeBob Tower Defense อัปเดตแล้วนะครับผมเป็นอัปเดตที่ 12 แล้วนะครับผมนี่ฮะอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ
อยากได้ game pass map SpongeBob ราคาถูก แต่ไม่อยากให้รหัสใช่ไหมครับทุกคน Bubbleshop ช่วยคุณได้นะครับ มีบริการเติม game pass SpongeBob ที่ไม่ต้องให้รหัสเลยครับ เติมง่ายเติมไวปลอดภัย 100%นะฮะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย เช่นซื้อตัวละครใน SpongeBob Tower Defense สนใจจิ้มตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยครับทุกคน
ก็อัปเดตนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะเริ่มแรกนะทุกคนก็เพิ่มใหม่เป็นเมาส์ขึ้นมานะครับก็คือรถขี่นะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูว่าเอาตรงไหนนะฮะก็นี่ครับผมรถขี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับอุ๊ยอันนี้ขึ้นมาออกไป นี่ครับผมเป็นร้านขายรถตรงนี้เลยนะฮะ นี่ครับผมก็จะมีรถเป็น Legendary นะที่ต้องใช้เงินซื้อนะใช้เงินจริงๆซื้อหรือ Robux นั่นเองนะหรือจะเป็น Boat Mobile นะที่ใช้ไอเทมใน game ในการซื้อนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ที่มันเป็นเหมือนรูปบัตรเนี่ยหาได้จากไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็วิธีการหานะฮะ มาตามผมมาเลยครับ วิธีการหาอยู่ตรง challenge นะครับทุกคน นี่ฮะตรง challenge ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับ นี่ครับผม New Challenge Map นะ Mr. Puff Boating School นะครับทุกคนนี่นะฮะ นี่ฮะมันจะมีให้เลือก2ระดับด้วยกันเป็น Hard กับ Nightmare นะทุกคนนี่ฮะก็จะได้เป็นเพชร แล้วก็บัตรแล้วก็พวกตัวละคร ระดับสูงอย่างเช่นซีไลโนหรืออาหารอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็ EXP แล้วก็เป็นเหรียญเขียวนะฮะต่อไปนะครับทุกคน เป็น เพิ่มตัวละครใหม่มาเป็น Legendary นะฮะของหอยทากไม่ใช่หอยทากดิหอยสังนะนี่ฮะตรงนี้ครับผมคือตัวนี้นะฮะ นี่เอาให้ดูนะนี่ครับผม Dream Patrick นะครับเป็น Patrick ขี่เหมือนม้าน้ำนะครับ damage คือรุนแรงมากเลยครับ damage คือ 2,000 เลยนะฮะเมื่อเทียบกับตัวนี้นะเป็น Flying Dutchman นะ damage แค่500เองนะครับ นี่คือความต่างของเขานะตัวใหม่มักจะโหดกว่าตัวเก่าเสมอซึ่งจริงนะฮะซึ่งมันแรงกว่าตัว mythic อีกนะดูดิแค่เวล1เองอะนะฮะแค่เวลแบบเริ่มต้นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาลงอันนี้ให้ดูกันดีกว่าอ๋อลืมไปยังมีอันนึงนะที่อัปเดตมานะก็คือ Improve Item นั่นก็คือแก้ไข จัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับพวก อาหารต่างๆนะทุกคนนี่ฮะหรือสิ่งของต่างๆให้มันแบบดูดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีไอคอนดูง่ายๆขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลงอันนี้ให้ดูกันนะฮะนี่ครับผม challenge ใหม่นะว่าโหดหรือเปล่านะยากหรือเปล่านะลงเป็นแบบ Nightmare ไปเลยนะครับทุกคน โอเค ไปกันเลย นี่คือหน้าตา map นะครับ หน้าตาน่าสนใจมากเลยนะ map ใหม่แต่ไม่รู้อันเก่าที่เราเคยเล่นกันมันหายไปไหนแล้วนะฮะนี่มีรถโชว์ด้วยขี่ drift เลยอย่างเมามันนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นทางออกของ monster นะครับเดี๋ยวเราวางตัวละครก่อนเลยนะฮะ มาดูกันว่ายากแค่ไหนนะโอเควางตัวนี้ก่อนเลยปึ๊บ วางไปป้าบ อุ้ย ผมว่ายากนะเนี่ยดูดิตัวละครเราทำไมตีเบาอย่างนี้ ตัวละครเราตีเบามากครับทุกคน ตีเบาเบามากเลยนะฮะเพราะว่าเลือดเขาเยอะมากเลยจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยผมว่ายากแล้วอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เข้าขั้นยากแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราวางตัวเงินก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โหเอาว่ะผมว่ายากแล้วทุกคนอย่างนี้ rate นี้น่าจะโหดมากๆแน่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมว่าเล่นไม่ง่ายแล้วล่ะนะฮะดูจากทรงแล้วนั่นไงยากจริงๆด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องลงคนเดียวแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่สามารถ control ได้นะฮะ เอาใหม่นะครับตอนนี้มาคนเดียวแล้วนะฮะโอเคเริ่มต้นมาผมว่าผมวางตัวละครฟาร์มเงินก่อนดีกว่านะครับ จึ๊บวางไปปับปับสองหลังนะฮะแล้วเราก็จะวางตัว ยังไม่วางตัวดีกว่าปล่อยมันนี้ไปก่อนนะฮะคูณไปก่อน โอเคแล้วก็อัปเกรดบ้านไปก่อนนะตอนนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บไป 2,000 แล้วเดี๋ยวรอเงินก่อน โอเค เราวางเป็นตัว secret ไปนะครับทุกคน ตัว secret ไป แล้วก็วางตัวนี้ไปเพื่อให้มันช้าลงนะฮะจะได้มีเวลาในการอัปเกรดตัวละคร โอเค ยากนะเนี่ยดูทรงแล้วยากนะครับทุกคน นี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย วางตัวละครนี้ไปก่อนนะครับ โอเคผมยังไม่รู้ map เท่าไหร่ไงก็เลยยังไม่ชินเท่าไหร่นะฮะ โอเคโจมตีไป เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนพื้นที่ตัวละครนะฮะเดี๋ยววางตัวนี้ด้วยนะฮะเป็นซีแบร์นะให้ไล่กัดไปก่อน จังหวะนี้เราก็อัปเกรดตัวเงินไปก่อนนะฮะ โอเคปับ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 ยากใช้ได้เลยนะเนี่ยทุกคน อย่างนี้สิถึงท้าทายหน่อยนะฮะ โอเค อัปเกรดนี้ไป อ้าวแพ้โอ้โหยากจริงเหรอทุกคนยากจริงเอาใหม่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  เฮ้ยผมว่ามันยากจริงนะเนี่ย ยากเลยแหละนะฮะแต่ผมรู้แล้วว่า map ประมาณไหนนะฮะเข้าใจแล้ว map ประมาณไหนโอเคมันอ้อมมาทางนี้ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะฮะ รู้ map แหละ รู้มือแล้วรู้มือแล้วอย่างนี้ ก็เรียกรู้มือแล้วนะ โอเค วางนี้ไปก่อนนะฮะ วางเป็น ซีไลโน่เอ้ยซีแบร์ไปก่อน แล้วก็วางตัวนี้ไปปั๊บ มา หวังว่ารอดนะหวังว่าจะรอดนะ รู้มือแล้วรู้มือแล้วทุกคนงานนี้นะฮะ โอเค วางตัวนี้ไปด้วยฮะโหเลือดหลักแสนแล้วตอนนี้บอสนะครับ ยังไม่ทันไรก็เลือดหลักแสนแล้วไปบอสรอ พี่ก็จะโหดไปไหนครับเนี่ย พี่ก็โหดเวอร์เกินแต่ไม่เป็นไรครับไหวอยู่แล้วชิวๆฮะ อัพตัวหินไป โอเค บ้านตันหมดแล้วนะฮะ โอเคหินเราก็จะตันแล้ว เดี๋ยววางตัวนี้ด้วยให้มัน buff ให้มันตีไวขึ้นนะครับ โอเคตีไวขึ้นแล้ว ต่อไปก็วางตัวนี้ไปด้วยเป็น damage อีกหนึ่งตัวนะฮะ อ๋อเผลอวางไปแล้วเหรออ๋อวางตัวนี้ไปแล้วโอเคโอเค ตันแล้วครับสำหรับหินเรานะฮะ น่าจะชิวแล้วถ้าหินตันน่าจะชิวแล้วครับทุกคนตอนนี้ โอเคถ้าหินตันแล้วชิวแล้วล่ะบอกเลย เพราะปลานี่มาไล่กัดด้านหน้าเลย ปับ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 เอาปลาไล่กัดไปฮะ อัพเกรดให้ตันบอสโอ้โหบอสได้200,000แล้วเว้ย ไม่รู้มีกี่ wave นะฮะน่าจะมี25 wave มั้งหรือไม่ก็15 wave แหละฮะ ตามสไตล์ของแบบนี้นะครับ โอเคอัปเกรดนี้ไปวางไปปั๊บ โอเคแล้วก็ตัวนี้นี่ตัวนี้ผมทำขึ้น5ดาวได้แล้วนะตอนนี้ ถือว่าแข็งแกร่งมากครับสำหรับตัวนี้นะฮะมิสเตอร์พับแบนกีกนะครับ โอเคโจมตีไป ก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ดีนะเพิ่มเขาเรียกอะไรเพิ่ม สิ่งใหม่ๆมาอย่างเช่นเมาส์ก็คือพวกสัตว์ขี่อะไรพวกนี้พวกรถอะไรพวกนี้นะฮะทำให้เราแบบ มีกิมมิคมากขึ้นมีอะไรแบบให้สะสมมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อัปเกรดไป ไล่กัดมันไปปลาน้อย ปลาบู่ทองปีศาจร้ายแห่งท้องทะเล <laughs> แต่ผมชอบดีนะดีไซน์มันตลกดีนะหน้าหมีแต่ตัวเป็นปลาเนี่ย แต่ถ้าเกิดมีเรื่องจริงขึ้นมาน่าจะพิศวงน่าดูนะฮะ โอเค15 wave แล้วยังไม่จบเหรอเนี่ยอุ้ยแสดงว่าน่าจะมี25 wave แล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วเฮ้ยผมว่าน่าจบแล้วล่ะดูทรงแล้วมีบอสตัวนี้มานะฮะ มา ปึ๊บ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  ปังโอเคจบที่15 wave จริงๆด้วยนะครับทุกคนยากพอตัวเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับก็ต้องใช้นี่50อันนะก็ต้องลงประมาณสัก10รอบนะครับถึงจะได้รถมาขี่นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับอัปเดตนี้นะฮะนี่ไงรถแบบนี้เลยนี่อยากได้จังเลยเนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลยปาราโปว่ะปาราโปเราขี่รถได้แล้วเว้ยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้านะครับนี่ปาราโปน้องชายนะฮะที่เขาให้ตัวละครพี่พีเยอะมากเลยนะก็ขอบคุณมากเลยนะฮะเอารถไหม <laughs> เอา โอเคเจอกันนะทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันนะ